ทุกท่านเราก็มาขน เอาไม้ไผ่นะท่านไปทำนะฮะ เอาไม้ไผ่ไปทำที่เก็บฟืนนะครับ
มันจากหลอดแล้ว
นี่บ้านตะสักนะพี่น้องเอ้ย
มันบ่ใหญ่ปานใด
บ้านตะสักนี่เซ่แล้วเซ่อีกเนาะ ส่วนตรงข้ามนี่เพิ่นน่าจะปลูกมันละมั้งนี่ โอ้ขอบคุณหลายๆเบิ้งอยู่เนาะ ฮะ โอ้ยสิไปเฮ็ดหมองเก็บฟืนให้เพิ่นนะ หน้าฝนแล้ว หน้าฝนแล้วบัดที่นี่บัดฟืนบัดบ่มีหมองเก็บ ยัดเข้าไปในครัวจนบ่มีหมองย่างเลยก็เลยเอาเฮ็ดหมองเก็บฟืนซะ
ทิ้งนั่นแหละทิ้งนั่นแหละ
โอ้ มันเบิ่งอยู่ตลอดเนาะ เอา เพิ่นก็เบิ่งคลิปให้ตลอดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ เบิ่งให้ในเด้อมื้อนี้ก็ได้
บ่เห็นแล้วก็จะบ่เบิ่งเนาะพี่
ถ้าตัวสั่นเฮาว่าหั่นนะตาซัก ตัวสั่น
มันอยู่พุ่นบ่
เอาตัวสั่นนำ เดี๋ยวมันสิบ่พอ เฮ็ดหมองเก็บฟืน มันหน้าฝนแล้วฟืนเปียก เดี๋ยวบ่มีฟืนดังไฟ <laughs> เดี๋ยวดังไฟบ่ติด อยู่ดีมีแห้งทางคุณก็ได้ แข็งแรงร่ำรวย บ่ถึกแต่หวยรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะ
อยากถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งนะ ลูกยากหลาย
ตัวสั่นเอาเฮ็ดแปรมัน มุงหลังคา เออ อันนี้ไม้นะท่าน โอ้ บ้านตาศักดิ์มีรั้วรอบขอบชิดเนาะ เจอ FC น้องท่าน
กายเฮงๆปังๆเด้
โอ้สาธุครับ ขอบคุณหลายๆ
อันบอกแกแม่
บ่
เจ้าสิเขามาทางนี้บ่ข่อยอยากให้เอาเตามาส่งข่อยอะนะ
ฮะ
เตาอยู่วัดน่ะ
เตาอยู่วัด
จ้า
อันใหญ่สองอันก็
จ้า
เตาใหญ่นะบ่
จ้า มันเป็นของกองทุนนะนะเขาเจ้าคือบ่ไปเอามาส่งข่อยจะเทื่อข่อยว่า
อ๋อ แสดงว่าเขาลืมบ่
แตก อันใหญ่อันหนึงมันตึงยากออกละ
ฮะ เอา เพิ่นมาถือฝนบ่ค่ะ
อ๋อไม่ได้คือของค่ะแต่มือแล้วเรียกแล้วค่ะ
จักเตาครับ
มีอยู่สองค่ะ
สองเตาบ่
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่หนูบ่ได้แวะมาค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นหนูมาส่งก็ได้
เอาไว้ใช้บัดนี้เอาไว้มองใด
นี่เฮือนข่อย
เฮือนผู้ใหญ่บ้านบ่หรือว่าใด
บ่เฮือนข่อยนี่
นี่บ่หลังอันสังกะสีแอมนี่บ่ โอเคครับเดี๋ยวมื้ออื่น
เฮือนหลังใดนะนี่ข่อยจะเองนั่งกับ
โอเค
บ่
เอาตอนตันเอามา เขาลืมบ่หรือว่าใดฮะ
บ่ฮู้
โอ้เอาโอเค
เห็นแต่เขาจะเอาถ้วยเอาซ้ำมาส่งอะนะข่อยบ่เห็นเตา
ลืมเตาแม่นบ่
จ้า
โอ้เอา
คันจะผ่านมาทางนี้เอามา
ได้ บ่ผ่านข่อยก็สิเอามาส่งละ
ก็มาส่งได้ค่ะ
บ่เป็นหยัง เอาขอโทษขออภัยจักผู้ใดไปเอาก็ได้ โอ้อัน ลืมเตาพี่น้องเอ้ยก็ว่าอยู่ผู้ใดซื้อเตามาถวายวะ โอ้แสดงว่าลืมเนาะ ผู้ไปเอาก็ลืมเมื่อคืนเนาะ
เอาอันนั้นน่ะสองอันน่ะของเฮา
เดี๋ยวเราจังไปเคลียร์
เอาอันไงน่ะ
เออ
อันนี้นะบ้านบ่าวโสดนะท่าน
ที่เตาอยู่นะ
บ้านบ่าวโสด สรุปจังไดหญ้าในทางบ่นี่ เดี๋ยวเอารถมายู่ให้นี่
เอออยู่ทางอยู่เขาทางเอาไอ้นั่นเดี๋ยวมันบ่หลาย มันหน่อย
เอารถยู่เลยเนาะ
บ่เป็นหยังทางไหนบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ไอ้คันยู่นี่ข้าวเดียวในแปลนเออเติร์ดเลยนะ
ของปลูกกับบ่มีเนาะ
เจ้าคือบ่ปลูกผักปลูกหยังแน่ตาซัก บ่มักบ่
มันปลูกมันอยู่ อ้อมยังหมดแล้วมัน
นี่นะบ้านบ่าวโสด
มันบ่อ้อมนี่ครับมันไก่มันกินบ่ได้
แรกนี่กินหยังล่ะ มีของกินอยู่เนาะ บ้านบ่าวโสดพี่น้องเอ้ย บ่าวโสดเฮานี่ นี่ตรงนี้นะท่านตรงที่เพิ่นถมที่ไว้นี่อยู่นี่ ว่าสิอ๋อเพิ่นว่า แต่ว่ายังหาเจ้าสาวบ่ได้อยู่
แม่นเตาตั้งเป็นเตาใหญ่สองอันสามอันอยู่น่ะ เออเขาใช้เตาในบ้านนี่แต่เบิ่งเนาะ
มื้ออื่นไปอยู่บ่มื้ออื่นนี่
โอ้ก็ไปเนาะ
มื้อสุดท้ายเนาะ
บ่แล้ว
บ่ได้มื้อสุดท้าย ไปอยู่เรื่อยๆอยู่
เออ
ไปวัดไปหยังอยู่เนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับไม้ไผ่
บ่เป็นหยังอันเตานี่มื้ออื่นจะเอาไว้
ผู้ใหญ่บ้านนะ
สิไปเฮ็ดบ่อนเก็บฟืนล่ะมิ บ่มีบ่อนเก็บฟืน
<laughs>
เอา
เอานี่ทุกท่าน เจอผู้ใหญ่บ้านพอดี เพิ่นอยากได้แต่เมียตัว
เราจะได้เมียให้บ่าวซักนี่
หาเมียให้บ่าวซักแม่ เอา นี่เราท่าน
เราจะได้เมียเนาะ
มื้ออื่นสิมาส่งเตาเพิ่นอยู่
เออ
มื้อเช้านี่บ่ ว่าเจ้าเบิ่งจับเจือได้ย่านมาดามข่มขืนได้
เราให้
เบิ่ง เบิ่งเราจับเจือได้มาดามข่มขืนนี่ลุบเลยได้นี่ได้ สละโสดเลยได้
เราให้ได้เนาะ
ย่านเราอันให้เป็นเดือนอยู่ได้นี่เลย เบิ่งเราเนี่ยได้
แล้วแต่ได้เนาะ
เอาเมือก็ได้แต่ซัก
เราย่านเขาข่มขืนเราก็ฮ้องดังๆเลยเนาะ
ไป เรากลับทุกท่าน มาเอาไม้ไผ่บ้านตาศักดิ์นะ ห้าลำนะทุกท่าน เอาไปทำที่เก็บฟืน โอเค ทุกท่านเดินทางกลับ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ